สักกำบอ
สบายดีดีกอภาษาลาว
สักกำบอ
แต่ว่าสบายดีไหม
บอกกินอย่าง
บอกกินอะไรนะ พ่อกินยังพ่อกินยัง
พวกกินอย่าง อะไรพวกพวกเหรอ
กินบอ
กินบัวอะไรไหม
กินส้มบ้านไหน ส้มไหน
คัน
อันหู
คันเขา คันเขา
กันดูดู บินเลย
สวัสดี
สวัสดี
อืมว่าไง บอม
ครับ
เก้าอี้นาย เบอร์อะไรวะด้านล่างไหนลองลุกขึ้นดูดิ
อ๋อ
บอกนั่งได้ไม่หักมันนั่งกับไม้
อ๋อเหรอ
มันนั่งมันเล็กนี่เล็กอยู่ข้างหน้า
กำมันกำมันขอนั่งด้วย
เขานั่งนั่งในพื้นนั่งพื้น
โอ้โหตรงนี้ไม่ได้
โบ
อ่ะ
น่ารักอ่ะไอ้
อ๋อ
ต้องชม
ตลอดนะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
โบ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 ดูอะไรนู่นดูอะไร
อะไรอ่ะ
ดูดูดูดิดูดิ
โอ้ไอ้ โอ้ยอ้วนหลายครั้งแล้วนะ
อืมอืม
ไปแกล้งโบก็อย่างนั้นได้ไง
เอาสนุก
อืม
ตีหัวผู้หญิง
อ่ะ สนุกตีหัวได้ตีหลัง
ทีหลังก็
แหม ก็ตีหลังโลกไม่ใช่
อืม เออแล้ว วัชระก็คือใครอะที่อาจารย์มา
เออวัชระ
นั่นแหละยังไม่รู้เลย
เออใครวะ
วัชระ
เออ
อยู่
วัชระเสก
วัชระ
หอเราหรือเปล่า
ขาว
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ไม่รู้เลยปีไหนปีหนึ่งหรือเปล่า
หรือว่า
โอ้โหคนนั้นหรือเปล่าคนนั้นหรือเปล่านั่นนั่นคนนั้นหรือเปล่า ไม่เผลอไม่เอ้ยเผลอ
ไม่ได้เผลอแล้วนะ
ไม่เผลอ
ไหนไหนไหนลองลองเล่นบ้างดิ คนนั้นหรือเปล่าคนนั้นหรือเปล่า
สวัสดีคร
ไหันคนไหน
บ
อ้าวนี่ค่ะพี่บิน
ครับคุณบิน
เอาคนนี้เหรอ
คนนี้
เอาอะไรกันจ๊ะ
พี่บินเยอะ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 
เอ้ ยตลอดเลยอ่ะ
โอ้
บิน
เยอะ
พี่บอกแล้วว่า พี่ห้ามจีบน้อง
พี่
โบมานั่งนี้ก็ได้
ไม่ใช่พี่น้องห้ามจีบพี่พี่จีบน้องน้องมานั่งก็ได้ครับผม
ยืนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย ไม่เป็นไรค่ะยืนก็ได้เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
ก็
อ่ะเดี๋ยวนั่งคุยนิดนึงดีกว่า นั่งข้างหน้าดีกว่าเป็นแถวดีกว่าครับ
ข้างหน้าเหรอ
ครับผม
จะได้เห็นทุกคน
อีกแล้ว
ครับ
พี่บินตรงนี้ไม่ได้ครับ
ตรงนี้ไม่
อ่ะ
กว้างกว่าเยอะพี่
ได้ครับ
ตรงนี้ดีกว่าครับผม
ไม่ให้พวกเรานั่งบนแล้วก็พี่นั่งล่างก็ได้
เออ
ใช่ใช่จะได้เข้าที่เดียวกัน โอเคพี่
พี่นั่งบนน้องด้านล่างดีกว่า
เอาเหรอ
ครับ
ถ้างั้นเรานั่งล่างดีกว่า
นั่งล่างให้เหมือนกัน
อ่าครับ ครับ
แล้วแต่พี่
เดี๋ยวพี่
เอาให้สนุก
อ่ะนั่งเลย
บิลลี่นั่งหน้าไป
อ่า
อ่ะเดี๋ยวพี่นั่งด้วยนะ
วะ โอเค
อ่ะ
โอเคโอเค
เป็นยังไงบ้างเรียนเมื่อวาน
ก็
ก็
ก็เรื่อยๆค่ะ
อย่าบอกว่าแกล้งกันอีกนะ
ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้ง
ไม่ไม่
เปล่าสนุก
แล้ว
หนุกดีพี่
เฮ้ยพี่บินแต่อาจารย์ถามว่าวัชระคือใคร
ใช่ค่ะพี่บินวัชระ
อืม
เศษขาวเนาะ
อืม
เสพข่าวใช่
ใช่อาจารย์บอกว่าถ้าไม่เข้าเรียนข้ามหน้าก็ตัดชื่อแล้วอ่ะพี่บิน
อืม
พี่บินพอรู้ไหมคะเป็นใคร
พี่ไม่รู้เดี๋ยวพี่ลองถามเพื่อนให้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า
ไม่พอดีว่าเป็นห่วงไงเดี๋ยวเผื่อเขาไม่ได้เรียน
เอาโอเค
เอา
มาสายแล้ว
อ๋อมาสายแล้ว
ในห้องเรียนก็มาสาย
ใครอะครับ
พอดีเครื่องบินเขาไม่ลงที่นี่อะค่ะเขา เพราะไม่มีสนามลงอะค่ะ
อะไรนะครับ
เครื่องบินเขาไม่มีสนามลงอะค่ะก็เลย
แล้วก็
หนูหนูกะว่าจะมากับเครื่องบินอะค่ะ
ขี่เครื่องบินหรือขี่ยานอวกาศมาครับ
ขี่ผีเสื้อมาค่ะ
หนูให้คนรับใช้เขาขี่เครื่องบิน
นึกว่าออกพี่นึกว่ามนุษย์ต่างดาว
เดี๋ยวเลยแล้วตอนซื้อตั๋วไม่เช็คว่ามันลงปัตตานีไหมไม่
อย่าว่าเขาเป็นเอเลี่ยน
เป็นเป็นเครื่องบินส่วนตัวค่ะ
เช็คเหรอ อ๋อ
อืม
แล้วมีตังค์ซื้อเครื่องบินแต่ไม่มีตังค์
อันนี้
หาข้อมูลว่ามันมีไม่มีสนามบิน
อ่ะ โอเคโอเคนะครับ คือเรียน เรียนอาจารย์ถามยังไงบ้าง
ก็
อาจารย์ว่าว่าไงบ้าง
อืม
ก็อาจารย์
อาจารย์
ในห้อง
ก็
ก็เนี่ยค่ะเครียดเรื่องนี้ให้พี่มากเลยพี่เพื่อนเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรเงี้ย
เรื่อง อืม อย่าไปคิดมาก
กลัวเพื่อนจะไม่ได้เรียนอ่ะพี่
ใช่พี่บิน
กลัวว่าอาจารย์บอกจะตัดชื่อออกอะไรอย่างเงี้ยพี่
อย่าอย่าไปคิดมาก
พูดไม่ได้สิพี่เพื่อนอะ
เรียนตั้งใจเรียนตั้งใจเรียน
เขาเป็นเพื่อนร่วมห้องด้วยค่ะอาจารย์ไอ้ค่ะพี่
อืม
ฮะ
บิน
อ่ะอาจารย์หรือพี่บินอ่า
ร่วมห้องนี่ยังไงอ่ะร่วมห้องนอนแล้วร่วมห้องเรียน
ร่วมห้องเรียน
ลงคลาส
อ่ะกันหัวใส่หมวก อ่ะ
เอ๊
นะครับก็ เชื่อพี่อย่าไปคิดมากตั้งใจเรียนดีกว่าเออ
อืม
ใช่ใช่
แล้วพี่ครับเป็นไงบ้างครับเรียนเมื่อวาน
พี่ก็ ชิวๆอ่ะเรียนพี่เรียนมาสี่ปีห้าปีละมัน
อ๋อ
ชิวชิวมากปะ
ได้ ชิวๆได้เอทุกวิชา
เอ้านี่ใครอ่ะ
โอ้
ให้ใครอ่ะ
ใครอ่ะนี่
ใครอะ
ตัวอะไรอะ
โอ้
ตัวอะไรตัวอะไร
อะไรอ่ะ
ใครอ่ะนี่
ใครอะ
อื
เธอเป็นใครครับเป็นเป็นแม่บ้านหรือเปล่าครับ
ม
อันนู้
ไม่เพิ่งเพิ่งกวาดไปเมื่อเช้านี้เองไม่ต้องมาก่อนก็ได้ครับ
แล้วใครใส่รองเท้าเข้าหอครับ
อุ๊ยเอ้าไม่รู้กฎใช่ไหมล่ะ
ขอ ขอ ขอขอโทษค่ะขอโทษพอดีเป็นน้องใหม่อะ
เพิ่งเพิ่งมาแน่เลย
อ๋อพี่เพิ่งมาเหรอ
ค่ะ
อ่า
โอ้
ท่านก็มามาด้านหน้าก่อนครับ
ไปแนะนำตัวเหรอคะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ยืนเหรอพี่บิน
พี่คะยืนได้ปะคือไม่อยากยืนอยู่คนเดียวไง
อ่าได้ครับ
รู้สึกเดี๋ยวตัวเองสวยเกิน
อือหือ
โน
แหม
ครับ
พูดเหมือนบ้านไม่มี
อ่าชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกชื่อนะครับบอกชื่อเพื่อนแล้วก็
บอกชื่อเพื่อนหรือว่าชื่อตัวเองคะ
บอกชื่อตัวเองให้เพื่อนฟังครับผม
อ๋ออ๋อโอเค
แล้วก็ท่าด้วยท่าท่าท่าประจำตัวของตัวเองครับผม
ไม่เปล่าพี่
คือให้ท่าเหรอคะ
ก็
ไม่
ท่าประจำตัวครับ
อ๋ออ๋อท่าประจำตัวไม่ใช่ให้ท่า
ซื่อ
ครับ
นะคะ
จัง
ผมครับครับ
ซื่อจังเธอคนนี้
ซื่อบื้อ
ซื้อเบอร์
ใช่เลยอ่ะ
เฮ้ยบิลลี่เอ้ยบิลลี่
วิลลี่หรือเปล่า วิลลี่โอ้โห
อ่าอ่าอ่า
วิลลี่
หมดเลยหมด
แนะนำชื่อก่อนครับ
รู้สึกว่าชีวิตโดนคุกคาม
วิลลี่เขาบอกวิลลี่ใช่เลยอ่ะ
นั่งนี้ดีกว่า
ค่ะเงียบสิคะเงียบ
ฟังฟังฟังครับเพื่อนฟังเพื่อนนะฟังเพื่อน
ค่ะก็สวัสดีค่ะชื่อเชอรี่นะคะ
โอ้
เชอรี่
เชอรี่
ค่ะ
นามสกุลอะไรอะครับ
เชอรี่เหรอคะ
ครับ
เชอรี่ไม่มีนามสกุลพอดีคุณพ่อคุณแม่ไม่อยากให้นามสกุลคนอื่นรู้อะค่ะ
อ๋อ
ทำไมครับทำไมครับ
แต่โทษนะคะขอนิดนึงนะคะอีอ้วนนี่แน่เลยค่ะที่ทำให้ชมโมชิออกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่บิลลี่
คนนี้ใช่ไหมคะที่ชื่อบอม
บิลลี่เป็นคนทำให้โมชิลาออก
คนนี้เลยคนนี้เลยบอม
นี่บอก
บอมไม่เลย
ฉันมาแก้แค้นที่โมชิ
แกเป็นคนตำใช่ไหม
พี่ไม่รู้ว่ามันทำให้เจ็บมั้งเหรอพี่
คือ ขออนุญาตนะคะพี่คือดิฉันไม่รู้ว่าคุณพี่เป็นใคร
ครับ ครับ
แต่ขอสักทีได้ไหมคะแก้แค้นให้โม
ไม่ได้
ชิ
นี่ไม่คิดเลยว่าเราเจ็บมั่ง
เจ็บเออ
เจ็บ
เจ็บเออเจ็บเจ็บ
อ๋อ
อ่าท่าครับท่าท่า
ก็ก็ให้ท่าไปแล้วค่ะก็คือให้ท่ากับผู้ชายคนนี้แล้ว
บิลลี่เหรอบิลลี่ไม่ใช่บิลลี่
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่พี่กลัว
ผมก็กลัว
พี่กลัว
ผมกลัว
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวฉันขอเข้าไปนั่งดีกว่านะคะไปกับผู้ชายในฝันคนนี้กันดีกว่า
ครับ
คนนี้ไม่เหรอคนนี้
สารแหน่
สวัสดี
อุ้ย
เอาจัมโบ้
ใหญ่
จัมโบ้เรามาแล้ว
ช้างมาอีกตัวแล้ว
ชื่อเราได้ไงอ่ะ
เอาก็จำไม่ได้เราลูก
อ๋อใช่ใช่ใช่ลืมไปลืมไป
อยู่ยังไงเพื่อนไม่คบเลยอ้วน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวแนะนำเพื่อนแนะนำชื่อให้เพื่อนรู้จักครับแบบชื่ออะไรครับผม
จัมโบ้เร็วๆจัมโบ้
ไอ้อ้วน
ก็เขาบอกไปแล้วว่าชื่อจัมโบ้จะแนะนำตัวอีกทำไมครับ
เรายังไม่รู้จักเลย
อ๋อเราชื่อจัมโบ้นะครับ
จัมโบ้นะครับ
จัมโบ้
จัมโบ้
หรือเปล่า
ช่วยผมด้วย
จัมโบ้ที่เป็นลูกชิ้นหรือเปล่า
ใช่แล้วลูกชิ้นจัมโบ้มะกรูด
อ้วนหรือเปล่า
ไม่อ้วนอวบ
เขาเรียกว่าอ้วบอวบ
เดี๋ยวนะครับท่าครับท่าท่าของจัมโบ้อะไรครับผมท่าอ่าอ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวอ่าอ่าฟ็อกซี่ เดี๋ยวทวนกฎกองหอให้เพื่อนฟังครับ
ต้องไปยืนข้างจัมโบ้ดีกว่าไปยืนข้างจัมโบ้เลย
มาดู
ชื่อฟ็อกซี่เหรอ
ครับ ชื่อฟ็อกซี่ หน้าตาเป็นผีเลยว่ะ
แต่ว่าเขาสิ
โอ้โห
ทำเป็นคนดี
ใช่ไหมจัมโบ้
อ่ะ
ใช่ครับ
จัมโบ้มายืนไงใกล้กับพี่คนเชียร์อ่าเชื่อเออ <coughs> กฎกองหอครับทวนให้เพื่อนฟังครับผม
เยอะเยอะ
ข้อหนึ่ง
ครับ
แฟนเราหึงเยอะ
ไม่ได้
ห้ามนอนดึก
ห้ามนอนดึก
ถ้านอนก่อนสามสามทุ่มได้
ไม่ใช่ เออเออใช่ใช่ใช่
ห้ามคุยโทรศัพท์
ถ้าไม่ลงมา
ห้ามคุยตอนไหนครับ
เวลากลางเวลานอน
แล้วก็
ยืนคุยได้เลย
พี่พี่อย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าผีอำ
ห้ามใส่รองเท้าขึ้นหอเชอรี่ต้อง อย่าใส่นะ
เชอรี่นะครับมีกฎของหอนะครับ
คะ
ขอโทษขอโทษนะ
เชอรี่เยอะ
ห้าม
เชอรี่เยอะ
มีแฟน
ได้ยินหรือยังเชอรี่เขาบอกห้ามมีแฟน
ไม่ได้มีแฟนก็แค่เป็นแค่นั้นเอง
โอ้
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว อ่าจัมโบ้ครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะให้จำจำจำโทษกับอ่าฟ็อกซี่ครับผม
ผมเกี่ยวอะไรครับ
จัมโบ้ไม่เกี่ยวอะไรครับพี่
ให้จูบปากกันจัมโบ้กล้าไหม
จัมโบ้
กล้าไหม
จัมโบ้เราเป็นลูกผู้ชายจัมโบ้
เกรงว่ามันจะอุจจา
กล้าครับกล้า
เอา
หนูไม่กล้าค่ะ
ทำไมล่ะฟ็อกซี่
หน้าตาอย่างเกย์ก็ไม่กล้าอีกเหรอ
ยังยังไม่
อ่ะ
หนูชอบคนนี้
กลับมา
บิลลี่อะไรไม่มีใครสนใจเลยเหรอ
กลับมากลับมาเอาไหม
พ่อเด็กเขาตัวเองไง
แต่ก็สารผมยังพิจารณา
อ่ะอ่ะโอเคโอเคไปนั่งได้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวจะให้พี่จะให้ทวนกฎหอนะครับก็หนึ่งว่าอะไรครับผม
พี่หนึ่ง
ห้ามฆ่าสัตว์
ไม่ใช่
อีกแล้ว
ห้ามนอนก่อนสี่ห้ามนอนหลังสี่ทุ่ม
แล้วก็อ่ะห้ามนอนสี่ทุ่มข้อที่สอง
ห้าม
คุยโทรศัพท์
ห้ามคุยโทรศัพท์เสียงดังคุยได้แต่ห้ามเสียงดังอ่าข้อที่สาม
ห้ามใส่รองเท้าขึ้นหอ
อ่า
ใช่
ข้อที่สี่
ห้าม
แฟน
ห้ามมีแฟน
ห้ามจีบกัน
ไอ้บิลลี่มึงตอบบ้างให้ไอ้ผมตอบคนเดียว
เข้าใจไหม
รู้สึกเสียวยังไงไม่รู้
พี่พีเล่นแรงนะครับ
เออ
เราปกป้องกัน
ห้ามทะเลาะเบาะแว้ง
อ่าข้อที่ข้อกี่ข้อละ
สี่
สี่แล้ว
เอาข้อที่ห้า
ผมรู้
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน
มีข้อหนึ่ง
อ่าอะไรครับผม
พี่ห้ามจีบน้อง
ไม่ใช่จำผิด
ห้ามจีบพี่
แกจำผิดอีกแล้วจำผิดอีกแล้ว
ตีเยอะๆเลย
แล้วน้อง
พี่พีเอายืนถือเลยดีกว่า
พี่ห้ามจีบน้อง
ฮะ
พี่ห้ามจีบน้องน้องก็ไม่อยากจีบพี่เหมือนกัน
เออไม่ใช่อ่าน้องห้ามจีบพี่แต่พี่จีบน้องได้
ฮะพี่จีบน้องได้
จีบน้องพี่จีบน้องได้
จีบจีบไม่ใช่จีบ
จีบแบบนี้ไหมคะ
อ่าครับอ่ะ
จีบกันเองอย่างนี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอออ่าที่พูดค้างเมื่อกี้ทำไมอะครับ
เก่งไงนะ
เดี๋ยวพี่นั่งดีกว่าน่าจะได้
ไม่เอา
อยู่ใกล้
เอาพี่คือพวกหนูหาพี่ไม่เจอพี่ยืนเถอะค่ะ
ๆฮะ
ยืนหามองพี่ไม่เห็นไงคะ
อ๋อยืนก็ได้ครับ
พี่ผมก็มองไม่เห็นนะครับคนข้างหน้าเขาบัง
โอเคโอเคฟังฟัง
พี่บินคะโทษนะคะ ขอยิ้มหน่อยค่ะ ขอยิ้มทีนึงค่ะ
ครับอ่าอ่า
ไม่ทันมันเลย
ขอโทษนะ
อ่าทุกคนทุกคนทุกคนอ่าอ่าทุกคนนะครับมาเรียนที่คุยตะกี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่เนี่ยเป็นเก่งมากเลย
เรียนเรียนเก่ง
เรียนเก่งอยู่ตั้งห้าปีแน่
พี่พี่ได้เอทุกวิชานะ
เขาเรียนหลักสูตรห้าปี
พี่ได้เอทุกวิชา
พี่ลงกี่ตัวต่อเทอม
อะ
พี่ลงกี่ตัวต่อเทอม
พี่ลงก็เรียนเหมือนเพื่อนแหละหกหกเจ็ดตัวเหมือนเพื่อนนั่นแหละอ่าแต่พี่ขยันนะพี่เป็น
เราน่าจะลงบ้าง
พี่เป็นคนเก่งอ่านหนังสือเยอะอ่า
กิจกรรมคะทำ
แต่พี่เนี่ยเป็นอ่าทำกิจกรรมบ่อยมากไปออกค่ายช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมบ่อยมาก
โอ้ยเป็นคนดี
จนไม่มีเวลาเรียน
ก็มีก็แต่ว่าพี่ต้องชดเชยอ่านหนังสือเยอะไงแต่ว่ามัน
ยอดสุดยอด
เออมันมันก็ได้เออะนะมันธรรมดาคนเรามันอยู่ที่สมองสมอง
พี่นี่เก่งจริงเลย
แล้วถ้าผมให้พวกพี่ช่วยติวพี่ช่วยติวได้ไหม
ได้ชิปชิป
วิชาอาเซียนนี่พี่ผ่านแล้วใช่ไหม
ป่าแล้ว
เอด้วย
เอ
โอเคเดี๋ยวเรา
อาจารย์อาจารย์ที่ติงตองติงตองไหม
ใช่ที่ชอบตกเก้าอี้ชอบตกเก้าอี้
เออที่ชอบตกเก้าอี้อ่ะเออมุกเดิมเดิมๆเล่นแต่รุ่นพี่เนี่ยมุกเดิมเดิมๆอืม
ยอดสุดยอด
พี่เนี่ยได้ เอ อาเซียน ทุกวิชาได้ เอ หมดแล้วปีหน้าก็จบเกียรตินิยมแต่
ห้าปีนี้ได้เกียรตินิยมด้วยเหรอคะ
อะ
ห้าปีได้เกียรตินิยม
ได้ครับได้ได้
ก็หลักสูตรห้าปีไม่รู้เรื่องอะไร
ครับ
พี่เรียนหลักสูตรห้าปีใช่ไหม
ครับผมอ่า
ปีนี้พี่ก็ฝึกงานแล้ว
อ่าแล้วก็
พี่คะ
ครับ
อยากไปนอนแล้วอะค่ะ
นอนแล้ว
เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวฟังพี่ให้จบก่อนเมียตอนพี่ออกค่ายนี่มีสาวๆสวยๆเยอะแยะเลย
ออก
เจอรี่สู้ได้ไหม
ฮะ
เจอรี่สู้ได้ไหม
พี่โปนี่ก็ไม่รับหรอก
แล้วแบบโบอ่ะ
ฮะรับไป
งั้นแหละ
รับรับไปในหัวใจเลยอ่านะ
พี่วินนี่ขี้โมเยอะเหมือนกันนะครับ
ไม่ได้ขี้โม้พี่พูดความจริง ก็
วิลลี่นี่ไม่เชื่อพี่เขาเหรอ
เชื่อ
พี่เขาเก่งนะวิลลี่
ใช่ใช่ใช่กันมา
ว่าพี่เขา
พี่เนี่ย
พี่เขา
อ่าเรียนก็เก่งกิจกรรมก็ทำทุกอย่างครบอ่ะชีวิต perfect อ่ะหน้าตาก็ดีอ่ะ
เราว่าผมว่าเราได้เวลาไปนอนแล้วเดี๋ยวให้พี่เขาเพ้อไปคนเดียว
อยากจะนอนแล้วอะพี่คือแบบง่วงจังเลยอะ
เก่งเก่งขนาดนี้บอกว่าไม่ใช่คนเลยนะพี่ เทพชัดเลย
โอเคโอเคโอเค
ไอดอล
อ่ะพี่ย้ำนะเป็นหนังสือ